สวัสดีสบายพี่ดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อจ้ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจียว Channel ด้วยพี่น้องตอนนี้เจ้าเจียวพายทงในมื้อนี้เจ้าเจียวสิไปเกี่ยวข้าวซอยสปริงจ้ะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เฮาอะมาฮอดทางเขาหน้าเพิ่นแล้ว หน้าเพิ่นก็อยู่พุพี่น้องข้างในพุแต่ว่าเอาหาทางเขาบ่ได้ที่เฮาคิดก่อนพี่น้องเจ้าเจียวเคยมาเทื่อหนึ่งนี่แหละมาหน้าเพิ่น เข้าทางไหนนะ เดี๋ยวพี่น้องไปไป ไปเบิ่งก่อนเฮาสิลงทางนะมามาก็มาสวยเป็นตาแบบคาแรงสิรถให้พี่น้องเลย <laughs> เบิ่งข้างหน้าไปดีกว่าเขาจำได้ข้างล่างว่าเขา พุ่นละข้างหน้าแหละ ทางแวแถวทางบ้านก็พุ่นละพี่น้องปะ เอ้ยพี่น้องเอ้ย มาก็มาสวย สวยยังหาทางเขาหน้าเขาว่าพออีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเฮาคิดก่อน พอเซาเจียวมาเธอเดียวกับปีที่แล้วพี่น้องเอ้ยลืมแหละ จากแม่นทางใด ถ้าเฮาสิเข้าถือขอยานว่า เซาเจียวยานว่าทางทางที่เซาเจียวเคยเข้าบอกเขาสิตันทางหรือบอกกับบ่ฮู้เนาะเดี๋ยวเฮาลองเข้าก่อนเด้อจ้ะ ทางแวกกมิกบ่หรือว่าจังไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย หาทางเข้าก่อน บ่ได้ก็ต้องแชทถามเพิ่นน่ะแหละเพราะว่าเพิ่นบอกว่าทางเขาแวกกมิกว่ามันเลยกกมิกเลย เฮาเฮาเคยเข้าทางนี้พี่น้องเลยเดี๋ยวเฮาลองก่อน เฮาลองเข้าทางนี้ก่อน ตายบ่เนาะ เดี๋ยวเฮาเดี๋ยวเฮาสิแวะถามชาวบ้านกันเนาะจ้ะ เออถามแน่ถ้าว่าออก ถ้าว่าออกไปทางนี้มันน่ะสิไปหน้าได้บ่
นาไผ
หน้าสปริงรู้จักปะจ๊ะ อ๋ออ๋อโดยขอบใจจ้า โดยโดยโดยขอบใจจ้า ต้องถามได้พี่ดอกบ่ถามมาบ่ได้ฮู้ได้นี่ เออลงทางเลยเด้อนี่ แต่ยังดีแบบ พอเขาแบบ ชาวบ้านเขาก็ รู้จักทางอยู่อุ้ย ว้าบรรยากาศหน้าเพิ่นดีเด้พี่น้องแต่ว่าถ้าเราถึงหน้าประจำได้นี่ ลงทางเกียร์เวียนไปเวียนมา อืมพุ่นแหละหน้า หน้าเพิ่นอยู่ลุ่มพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> มาก็สวยยังลงทางอีกตายตาย อ๋อ โอ้ว่าไป แม่มาทางไหนก็งามค่ะโอ้เขาเขาซุกบ่ได้เลยพี่น้องไอ้แถวเนี้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ยหน้าเพิ่นข้างหน้าไปพี่น้อง <laughs> แถมเห็นเพิ่นอยู่ หลายๆที่เป็นเพิ่นอะไรอยู่นะ อืม มาสวยมากกันครับ พี่น้องมาหอดหน้าเรียบร้อย <laughs> มาหอดหน้าพูดนั่นแล้ว ตายแล้วเมื่อที่มาหอด บรรยากาศแต่หน้าพอดีดีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ลงก่อนมาสวยยังมาสายอีกทั้งสายทั้งสวย เดี๋ยวจะเจอลงเกี่ยวขาวก่อนด้วยพี่น้อง ห้าก็แล้วให้นั้นพี่น้อง ให้เดียวตั้งแต่เช้า สิมาต่อให้นี่ โอ้สุกหลายเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ข้าวเฮาในยังบ่ได้หวังว่าสิได้เกี่ยวจักดี โอ้พี่น้องเอ้ยว่าแล้วว่าอีกได้ บรรยากาศงามงาม งาเพิ่นหลายธงติดกันเลย แม่ไปทางใดก็ เขียวหูเขียวตาค่ะ ไห้ที่สองพี่น้อง ดีแดหน้าเพิ่นไห้บ่ใหญ่ ไห้น้อยๆแล้วเวลาเกียร์ก็เลยแบบ เออรู้สึกแล้วว่า ไปพี่น้อง หลังจากเกี่ยวเขาแล้วสองไห้ ขึ้นพักเที่ยงก่อนพี่น้องจ้ะ ห่อแน่นี่แดดแห้งแห้งอะไรจ้ะ เฮาก็พายธงปันว่าเฮาสิไปเฮ็ดดินไปเที่ยวใช่เนาะ จริงๆมาเกี่ยวข้าวซื่อๆ น้องพายเพิ่นก็ อยู่แถวกลางหน้าเลยแต่นี่สบายเนี่ยพี่น้องเวลายามดำไห้ดำหน้า ก็ดูดน้ำขึ้นไปเลยดูดน้ำใส่ไห้นอกไห้หน้า เขาเพิ่นเริ่มสุกหลายได้เลย เพิ่นเกี่ยวไปหลายไห้เลย อากาศร้อนนี่เป็นตาจากต้นน้ำนองอย่างเดียว คือสิสื่นจังค่ะคือเย็นสดชื่นค่ะ ขึ้นมาหอดเทนาแล้วเที่ยงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราเห็ดกินเขาก็ เราเห็ดกินเฮากำลังถ่านี่แหละเราจะรับสั่งให้กินพี่น้อง <laughs> ยอมพี่น้อง ลมเย็นดีเนาะจ้ะ สาวเจียวมาสาวเจียวมาเกี่ยวขาวล่าสุดกับปีที่แล้วจะมา มากับหมูสาวเจียว มาเธอเดียวสองเถื่อนี่แหละ มารอบนี้ก็ เลยจำทางบ่ค่อยได้บ่ได้มาแต่เหิงเลย แต่ว่าดีนะเพิ่นทางมาหน้าเพิ่นมันแปลนแล้วก็ผ่านเฮือนคนมาพร้อมเฮาก็เลยถามทางเพิ่น ถึงมาหอด <laughs> แต่แท้ได้ไทยมาได้เนี่ยค่ะ ทางผู้กำลังชุลมุนกับจับไก่อยู่พี่น้อง
หาโง่ดอดยงหน้าแล้ว นี่ หรือว่าเลือดพี่ช้าง สติ๊กอีพี่ป๋อง
<laughs> ถ้าสองคนยังบ่ได้นี่คือแบบไม่ต้องกินละ
ไปคนละชนไปคนละชน ยักจะเป็ดนี่ยงหน้า
โอ้
จักแล้วตอนแรกก็เอาคะแนนมันคือตุ้ย ไม่ใช่ว่าตัวผู้ว่านี่ หาตุ้ยคน
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ด้วย คือกระเทือเครียดกันอยู่
นอน คนงามเลยนะ
<laughs> มีแต่คนลงทาง
กล้องกล้องกล้องเลย
พี่น้องชาวเจียวสิกินข้าวกันเด้อบัดนี้จากสาวปิงเพิ่น ต้ม ไก่เรียบร้อยแล้วเรามากินข้าวกันบัด